ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องทุกไลค์ทุกแชร์ โอ้ยยุ่งหลายปิดประตูเลยค่ะ จักหน่อยก็สิออกไปเฮ็ดกับข้าวให้น้องกินหุงข้าวแล้ว หุงข้าวนึ่งข้าวเหนียวแล้วเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ2 ล้านดวงใจ เฮ็ดให้ไหลจักหน่อย ทำให้ไหลก่อน อุ้ยยุงอิหยังบินตอมหัวเลยบัดนี้ นั่งอยู่บ่ได้ก็บิน ตอมหัวอยู่วีวีอยู่หั่นนี่ โอ้ยได้ค่อยสิตียุงได้เนาะบัดนี้เนาะ ยุงคือเป็นโพดแท้เนาะ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ4 ล้านดวงใจ กดไลค์กดเลิฟให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์รัวรัวนะ ยุงมาอีกแล้ว ยุงมาอีกแล้วยุงมาอีกแล้ว ยุงยุงยุงมาอีกแล้ว อันนั้นบ่เห็น หนึ่งสองสาม สี่ห้า โอ้นี่เหรียญอิหยังมาทันได้ นั่น สิมีเป็นชุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นชุดกัน เป็นชุดเป็นชุด ชุดแบบนี้ ก็ชุดแบบนี้ แล้วก็ชุดแบบนี้ อีกเหรียญหนึ่งไว้ใส่ว่านี่ถ้าหมดมันสิมีห้าชุดห้าเหรียญเป็นแบบนี้ อีกเหรียญหนึ่งไว้ใส่เนาะ 5.5 เหรียญจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ จะไปเอาไปทางไหนเอาไปไว้บ้านบ่ยังแล้วเนาะ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องโอ้ยยุงหลายนะ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจ ยุงมันดู บินไวไว ตอมหูตอมหัวอยู่นี่ยุงหลายหวัดดีค่ะ4 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ4 ล้านดวงใจ โอ้ยยุงหลายยัง ยุงหลายครับ3 ล้านดวงใจ